ร่วมสนุกกับกิจกรรมทริปน้ำตาลหวานกับละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งเพียงเลือกหัวข้อพร้อมแสดงความคิดเห็น ชิงรางวัลร่วมทริปสุดพิเศษกับนักแสดงนำน้ำตาล พิจักขณาและบอย พิษณุถึงเกาะฮ่องกงจำนวน 5 รางวัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaitv3.com ค่ะ
เพราะความดีของเธอ เปรียบเหมือนดังเช่นแสงสว่าง
อย่าได้ริฝันหวาน คิดว่าปัดเขาจะหลงรักแกล่ะ
ยังไงก็เป็นได้แค่คนใช้ ไม่มีวันเป็นได้มากกว่านี้หรอก
ผมจะไปตามหัวใจผมกลับคืนมา ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งหัวใจผมไปอีกแล้ว
ฉันจะมาขอหย่า
ถ้าเธอจะหย่าเธอเดินออกไปเลย ฉันจะไม่ให้เงินเธอเลยแม้แต่บาทเดียว
วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่คุณต้องเสียน้ำตาให้กับความทุกข์ที่นี่
คุณปัด
อยู่ในความทรงจำเหมือนฉากในละคร ที่มันยังคอยหลอกหลอนในหัวใจ